ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้ว ค่านิยมการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ ถือเป็นเรื่องปกติ ทำให้การสูบบุหรี่ในสถานศึกษาไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกแต่อย่างใด กลับกลายเป็นสิ่งที่คุ้นตา เป็นความเคยชินที่คนในสังคมยอมรับ จึงไม่น่าแปลกที่ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พบว่าเด็กชายไทย อายุตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี จำนวนร้อยคน ก้าวเข้ามาเป็นนักสูบจำนวนถึง ยี่สิบสี่ คน กลุ่มนักวิชาการและองค์กรพัฒนาเอกชนที่เป็นห่วงสุขภาพของคนไทย จึงจัดทำโครงการรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่มาอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดจึงได้มีการออกพระราชบัญญัติคุ้มครองสุขภาพของผู้ไม่สูบบุหรี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ออกมาบังคับใช้ และมีประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่ออกตามความในพระราชบัญญัติฉบับดังกล่าวกำหนดให้โรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่ ซึ่งก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้น สถิติการสูบบุหรี่ของเพศชาย อายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ลดลงมาอยู่ที่ สิบแปด คน และเหลือเพียง สิบสอง คน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แม้จะลดน้อยลง แต่เราก็ยังคงพบเห็นภาพของการสูบบุหรี่ในโรงเรียนเหมือนในอดีต
เรื่องของการเ, เสพติดบุหรี่นะครับมันเกิดขึ้นในในช่วงเด็กแล้วก็วัยรุ่นนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็โดยเฉลี่ยก็จะติดกันติดเลยเนี่ยประมาณอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือการป้องกันไม่ให้เด็กเข้าไปติดบุหรี่นะครับถามว่าทำไมถึงทำงานกับครูนะครับ ก็เพราะว่าเด็กเนี่ยนะครับใช้เวลาหนึ่งในสามของแต่ละวันอยู่ในโรงเรียนเด็กนักเรียนเนี่ย จะเชื่อครูนะครับอาจจะเชื่อครูไม่น้อยไปกว่าพ่อแม่นะฮะหรือเท่าๆกับพ่อแม่เลยด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ถ้าเราสามารถที่จะทำให้ครูนะครับทั่วประเทศเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันเด็กๆสูบบุหรี่เนี่ยผลกระทบอันนี้จะมหาศาล จึงมีประโยชน์อย่างมากนะครับในการที่ครูจะเข้ามีส่วนร่วมป้องกันไม่ให้เด็กติดบุหรี่นะฮะนำไปสู่ที่การที่ทำให้ เด็กเองเนี่ยลดโอกาสที่ไปติดสิ่งเสพติดอื่นนะครับแล้วก็เด็กเองนี่ก็สามารถที่จะทำให้เข้าไปช่วยนะครับขอให้ผู้ปกครองเลิกสูบบุหรี่ด้วยครับ
เครือข่ายครูเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่จึงได้เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ได้เริ่มรับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการประสานงานของครูผู้มีจิตอาสาในการขับเคลื่อนงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ ทั้งการจัดอบรม พัฒนาศักยภาพครูระดับมัธยมศึกษาในเขตกรุงเทพและปริมณฑล รวมถึงจัดทำหลักสูตรโรงเรียนปลอดบุหรี่ เพื่อมอบให้กระทรวงศึกษาธิการใช้เป็นแนวทางในการสร้างโรงเรียนปลอดบุหรี่สำหรับโรงเรียนในสังกัดทั่วประเทศ จนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อเครือข่ายมีความเข้มแข็งมากขึ้น จึงได้ขยายผลสู่จังหวัดศูนย์กลางทั้งสี่ภูมิภาค คือ เชียงใหม่ ขอนแก่น ชลบุรี และสงขลา เพื่อร่วมกันพัฒนาศักยภาพครูในการเป็นผู้ถ่ายทอด เป็นวิทยากร และเป็นคณะทำงานของแต่ละจังหวัดได้เป็นอย่างดี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้มีการเสริมความเข้มแข็งให้กับนโยบายและการดำเนินงานของเครือข่าย ด้วยการเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อผลักดันนโยบายที่สนับสนุนการขับเคลื่อนงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวก็เริ่มมีการขยายผลไปสู่โรงเรียนประถมศึกษาภายในศูนย์กลางของทั้งสี่ภูมิภาค จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงได้เริ่มขยายผลออกไปอีก แปด จังหวัด ได้แก่ เชียงราย พิษณุโลก นครราชสีมา มหาสารคาม อุบลราชธานี นนทบุรี ระยอง และสุราษฎร์ธานี นอกจากนี้ยังได้ร่วมกับสำนักควบคุมการบริโภคยาสูบ กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ขยายผลการดำเนินงานไปยังโรงเรียนอื่นๆทั่วประเทศ รวมถึงการขยายผลไปสู่โรงเรียนระดับอนุบาล โดยเชิญนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญจัดกิจกรรมกับเด็กมาร่วมเสริมทัพ ซึ่งในการดำเนินงานของเครือข่ายได้ผลิตชุดเครื่องมือที่นำมาใช้ในการสนับสนุนการดำเนินงานให้กับคุณครูและเด็กๆใช้ในการเรียนรู้ ทั้งคู่มือการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ ชุดการทดลองสารพิษในควันบุหรี่ที่ทำขึ้นจากวัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆ หนังสือการ์ตูน สิบเอ็ด เรื่อง ทั้งเรื่องสาเหตุการสูบบุหรี่ ผลจากการสูบบุหรี่ บุหรี่รูปแบบต่างๆ กลยุทธ์การตลาดของอุตสาหกรรมบุหรี่ สถานที่ปลอดบุหรี่เป็นต้น คู่มือครูจัดกิจกรรมเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่ ที่สามารถใช้บูรณาการในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตรของโรงเรียน คู่มือพัฒนานักเรียนแกนนำ พี่สอนน้อง ป้องกันภัยบุหรี่ คู่มือครูในการช่วยให้นักเรียนเลิกสูบบุหรี่ คู่มือครูในการให้คำปรึกษาเพื่อช่วยนักเรียนให้เลิกสูบบุหรี่ รวมถึงชุดสื่อปฐมวัยสำหรับเด็กอายุ สามถึงหก ขวบ ได้แก่ แบบฝึกหัดเสริมสร้างพลังจิตใต้สำนึก หนังสือนิทานปากไม่ว่าง และบทเพลงประกอบท่าเต้น ชุดอากาศดีๆ
อากาศดีดีอากาศดีดีมีไว้หายใจ ร่วมกัน
อย่างเด็กประถมเนี่ยครูก็จะมอบโปสเตอร์ แผ่นพับแล้วก็แผ่นซีดีเนี่ยให้คุณครูมาจัดบอร์ดตามห้องนะคะเด็กพอเด็กเข้าชั้นเรียนมาก็จะเห็นภาพต่างๆวันแล้ววันเล่านะคะวันแล้ววันเล่าต่อๆกันไปเรื่อยๆจนเขาเกิดมีความรู้สึกว่าบุหรี่นะคือสิ่งที่ไม่ดีอันนี้ในภาพของระดับประถมนะคะ
การทดลองสารพิษในควันบุหรี่นะคะ จะมีประโยชน์สำหรับการที่จะทำให้นักเรียนได้มีโอกาสเห็นว่า บุหรี่เนี่ยถ้าจุดสูบแล้วในควันบุหรี่มีสารพิษที่เป็นอันตรายมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าเขาได้ลองจริงเนี่ยเขาก็จะเห็นด้วยตัวของเขาเองค่ะว่ามีสารพิษอยู่มากมาย ถ้าหากว่าเราสามารถทำให้เขารู้ถึงพิษภัยได้แล้วให้เขาเกิดความตระหนักว่าการที่เขาสูบบุหรี่เนี่ยจะเป็นอันตรายมากน้อยแค่ไหน แล้วทำให้เขาไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือไปทดลองสูบ ก็จะเป็นการป้องกันนักสูบหน้าใหม่มันเรื่องของการสอนสารพิษหรือเรื่องของการสอนความรู้เกี่ยวกับบุหรี่สำหรับเด็กมัธยมเนี่ยมีความจำเป็นจริงๆค่ะ
ทุกย่างก้าวทุกความตั้งใจของครูจิตอาสาที่ดำเนินงานร่วมกันอย่างแข็งขันมาสิบกว่าปีได้ก่อกำเนิดและสร้างโยงใยเครือข่ายครูวิทยากรเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ที่เข้มแข็งเกิดเป็นครูแกนนำในการขับเคลื่อนงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ใน สิบสาม จังหวัด ที่ร่วมมือกันพัฒนาองค์ความรู้และผลิตเครื่องมือเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานสร้างกระแสการตื่นตัวของหน่วยงานต่างๆให้ร่วมมือกัน รณรงค์ให้โรงเรียนเป็นสถานที่ปลอดบุหรี่ตามที่กฎหมายกำหนด รวมถึงการพัฒนาให้เกิดโรงเรียนปลอดบุหรี่ต้นแบบที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้หรือศึกษาดูงานของโรงเรียนอื่นๆ
ทิศทางในการดำเนินงานเพื่อของเครือข่ายครูเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่นะคะในอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยเราวางแผนว่าเราจะขยาย โรงเรียนปลอดบุหรี่เนี่ยค่ะออกไปอีกในกรอบของประมาณ ยี่สิบ จังหวัดนะคะแล้วเราคาดหวังว่าจะมีโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่เนี่ยเกิดขึ้นนะคะอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากของเดิมที่มีอยู่เราวางแผนว่าอยากจะมองเห็นคุณครูที่สมัครใจจะมาเป็นวิทยากรช่วยกันเผยแพร่ความรู้เรื่องบุหรี่เนี่ยให้กับเยาวชนให้กับเพื่อนครูด้วยกันเพิ่มมากขึ้นจากเดิมด้วย คุณครูมีบทบาทสำคัญแล้วก็มีความสำคัญมากนะคะในในเรื่องของการเป็นต้นแบบ เป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กๆในเรื่องของการไม่สูบบุหรี่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเรื่องของบุหรี่เนี่ยก็คือคุณครูเนี่ยสามารถเป็นตัวแบบที่ดีในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพได้นะคะ ช่วยให้เด็กๆเนี่ยรู้เท่าทันและแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของบุหรี่นะคะดำเนินชีวิตได้โดยปลอดบุหรี่ เขาก็จะซึมซับค่านิยมในการไม่สูบบุหรี่ได้ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงค่านิยมในสังคมไทยนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่จำต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วน ครูก็เป็นบุคลากรที่สำคัญในการยับยั้งตัดวงจร การเกิดนักสูบหน้าใหม่วัยเยาว์ เครือข่ายครูเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่จะเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยกันขุดรากถอนโคน ค่านิยมการสูบให้ออกไปจากโรงเรียนให้หมดสิ้น เพื่อให้โรงเรียนเป็นสถานที่สำหรับการปลูกฝังให้เด็กๆหลีกไกลจากโทษภัยของบุหรี่ได้อย่างดีที่สุด และให้เด็กไทยในวันนี้ได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีที่จะออกไปดูแลสังคมได้อย่างเข้มแข็ง นำพาประเทศไปสู่วันข้างหน้าได้อย่างแข็งแกร่ง เพียงแค่เราทุกคนร่วมมือกัน